มาม่าจำหนูไม่ได้หรออยู่กับมาม่ามาตั้งนานนะ
เอ๊ะมาน้องไดโนเสาร์เอ๊ะมังกี้เหรอเฮ้ยทำไมตาแดงทำไมตาแดงเขียวอ่ะ
เพราะว่าก็ป๊าป๊าบอสกับมาม่าเอากันก็เลยได้มาเป็นลูก
แฟนคลับ Official
ในเมื่อทะเลมันมีปูปลามันทำให้ฉัน miss you อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าฉันก็ยัง miss you
เราเนี่ยทุกคน เอ้า นั่นเฟิร์สจุงทำอะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ skyblock.tk
มันคือเซิร์ฟอะไรเนี่ย
เป็นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดที่มีความหลากหลายมากมายดู
ไม่ว่าจะเป็น Survival MMORPG Bed War Survival Community Skyblock One Block Creative และที่สำคัญก็ยังมี Squid Game ด้วยนะ
โอ้ในเกมเยอะๆขนาดนี้มาเล่นกันเลยดีกว่ามา ไป
โอเคนะครับผมขอกล่าวเกมของ Minecraft นะครับนี่ผม BossLP นะครับแล้วเราก็จะมาแกล้งเฟิร์สจุง แล้วก็ช่วยเฟิร์สจุงนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแปลงร่างเป็นน้องไดโนเสาร์ของเฟิร์สจุงนะครับหรือว่าไอ้เน่าของเฟิร์สจุงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับนะแบบเฟิร์สจุงเขามีน้องไดโนเสาร์เน่าๆไอ้น่ารักน่ารักเนี่ยเน่าๆเลยโดนด่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรเอ้ยอะไรอะ
โอ้ยเหมือนมีคนนินทา
โอ้อะไรไม่รู้ทุกคนโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นน้องไดโนเสาร์สุดน่ารักของเฟิร์สจุงนะครับหรือว่าเรียกอย่างก็คือน้องกรีนนะครับเขาเรียกว่าน้องเกรียนอะไรนะน้องมาชิตะอะไรอย่างทุกคนทุกคนแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าผมไม่พูดกันโอเคผมไปเลยทุกคนเฟิร์สจุงเปิดคลิปแล้วเย้
3 1
ผมว่าเราไม่ทำคลิปแบบนี้นานมากเลยนะอุ๊ยอะไรไม่ขยับเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยหัวไม่ขยับ เฮ้ย โอ้ ย
เป็นไรอะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เดินมาสักไกลเผลอหลับซะด้วยโอ้โหหลับตรงเนี้ยโอ้โหไม่ปวดหลังตายอ่ะเนี่ยโอ้โห
อ้าว จริงจริงปวดหลังเลยแหละแก
เอ๊ะว่าแต่เรามาจากทางไหนล่ะเนี่ยเอ๊ะ
ทางไหนอะ ทางใจหรือเปล่าอุ๊ยยารอเลย
เดี๋ยวนะ ไหนเจ้าแกะถามทางหน่อยสิไงเจ้าแกะโอ้ยหญิงอะไม่ตอบ
แม่ แม่
อ้าวเฮ้ยน้องเป็นแค่เนี่ย่เดี๋ยวก็ตีตายพอดีลองเดินไปมั่วๆแล้วกันว่าแต่เราจำไม่ได้ว่าเราจะไปไหนเราจะไป
แม
ไหนวะเอ๊ะเสียงอะไรอ๋อโทรศัพท์เราเนี่ยโหติดตัวอีกแล้วเดี๋ยวนะเราว่าเราจะไปนี่ไม่ใช่เหรอเราจะไปอีกเมืองหนึ่งเนี่ยรับซื้อน้องไดโนเสาร์ที่เป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์น่ารักน่ารักจะไปรับน้องมาเลี้ยงเป็นตุ๊กตา
เนี่ยทุกคน น้องมันเลี้ยง
ว่าแต่มันไปทางไหนวะเขาก็ส่ง GPS มาแล้วไม่ดูสภาพเลยเนี่ยเดี๋ยวแบบโห GPS นี่แบบคือแบบเขาเรียกว่าไงอะแบบ มันอยู่ในป่า มันจะไปยังไงอ่ะมันไหนเมืองต้องหาเมืองอีกโอ้
ไงแก
เมืองหาเมืองหาเมืองเมืองจำทางไม่ได้ด้วย
นี่ทุกคนเราจะไปหาเฟิร์สจุง
โอ้ยเสียงอะไรร้องงูร้องตัวอะไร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 
ผมมาม่านี่หนูเองค่ะมาม่า มาม่า
ตัวอะไรตัวอะไร
หมาม้านี่หนูเองค่ะหมาม้า
ตัวอะไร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 นี่
หมาม้า เฮ้ย หนูเองค่ะหมาม้าหมาม้า
ตัวอะไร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 
หมาม้าหยุดก่อนค่ะหมาม้าหมาม้าหมาม้าฟัง
ตัวอะไรเป็นใครใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง
หยุดก่อน
หยุดก่อน
อ่ะฮะ
เป็นตัวอะไรน้องไดโนเสาร์
หมาม้าได้ยินไหมหมาม้าหมาม้าได้ยินไหม
ในหยุดก่อนได้ยินว่าหยุดก่อน
อ๋อได้ยินว่าฮะเดี๋ยว <chuckles> หมาม้าหมาม้าจำหนูไม่ได้หรออยู่กับหมาม้ามาตั้งนานนะ
เอ๊ะมาน้องไดโนเสาร์เอ๊ะมังกี้เหรอ
ใช่ จำหนูไม่ได้หรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 
ไป
ว่าไงก่อนว่าไงก่อนว่าไงก่อน
ฮะ ก็เห็นหมาม้าแบบว่า เห็นหมาม้าเห็นหมาม้าเล่นเกมก็เลยอยากเล่นบ้างก็เลยตามเข้ามา
อ๋อ
<chuckles> ใช่
ก็ว่าวันก่อนบอกว่าซื้อ ldt Minecraft ให้หน่อยโอ้โห
ใช่
เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนจากตุ๊กตาธรรมดามาเป็นโอ้โห
<chuckles> ใช่
เอาซะสวยน่ารักเชียเฮ้ยทำไมตาแดงทำไมตาแดงเขียวอ่ะ
เพราะว่าก็ป๊าป๊าบอสกับหม่าม้าเอากันก็เลยได้มาเป็นลูก
โอ้สับเนาะ
<laughs>
ลูกไปติดใครมาเนี่ยน้องไดโนเสาร์ไปติดใครมาเนี่ยเฮ้ย
ไปติด
ป๊าป๊าสอนใช่ไหมฮะ
ป๊าป๊ามาป๊าป๊าสอนป๊าป๊าสอนไม่ด
อืมต้องลงโทษป๊าป๊าบอกป๊าป๊าว่าไงว่าห้ามพูดคำหยาบดูป๊าป๊าทำ
ี บอกว่า ไหนอะพูดแค่ว่าเอากันมันหยาบเหรอคะ
ใช่หยาบหมดแหละ
หยาบยังไงคะ
เพราะมันร่วน
หม่าม้าหม่าม้าน้องแมวเฉาเล่นไม่เป็นน่ะสอนแมวเฉาเล่นหน่อยสิ
ฮะ กดตัวทีขึ้นมานะน้องไดโนเสาร์
กดตัวทีขึ้นมาอ่ะฮะ
กดตัวที ปรับโหมดปรับเป็นภาษาอังกฤษ
ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะปรับแล้ว
นะฮะ พิมพ์เครื่องหมายทับ
เครื่องหมายทับนะ
แล้วก็ตัวเค
ตัวเค
ตัวไอ
ตัวไอโอเค LL เลยค่ะหม่าม้า <chuckles> ผมไปแล้วค่ะ
อ้าว อ้าวรู้ได้ไงโหจะบอกว่า KICK ซะหน่อยโอ้โห
โอ้โห เหรอ
คนละมุกอีกเชียว
โหคนละมุกเฉยเลย
โอ้แล้วทำไมอุ๊ย
หม่าม้า
เดี๋ยวนะน้องไดโนเสาร์
อะ อะไรอะครับ
ขอดูหน้าหน่อยเงยหน้าขึ้นมาสิ
เงยหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะมีอะไรคะหม่าม้า
ไดโนเสาร์
มีอะไรอะคะ
ไดโนเสาร์เงยหน้าดิเงยหน้ามา
เงยหน้า
เอ้ยเป็นไปได้
อะไรคะ
คนทำ skin นี่มันเก่งจริงๆเลยไม่ได้กะขนาดไว้ด้วยแล้วไม่ได้กะระยะแต่กลับมาตรงกันเป๊ะโอ้โหเก่งจริงๆแหม
มีอะไร โอ้โหแน่นอนนะครับไม่ต้องชมหรอกว่าพี่ทำเองทุกคนนะว่าพี่ทำเองนะฮะฮะฮะ
ขอบนี่เก่ง ฮะ ฮะอะไรนะอะไรนะน้องไดโนเสาร์
อ๋อไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ป๊าไม่เป็นคนทำม้าอุตส่าห์ทำให้นะเดี๋ยวก็ซัดให้หรอก
โอ้ ขอโทษค่ะก็แค่อยากให้พ่อบอสมีบทบ้างพ่อบอสไม่มีบทเลยพ่อบอส
ถึงว่าล่ะทำไมบอกว่าพีบอกว่าทำ skin น้องไดโนเสาร์ให้หน่อย
ทำไมอะคะ
แหม ให้น้องไดโนเสาร์เข้ามาเล่นนี่เอง
ใช่ค่ะแล้วน้องแมวเฉาตัวจริงยังอยู่ไหมลองหันหลังไปดูชี
ยังอยู่
จริงแล้ว
โจรก็อยู่
ไม่อยู่อ่ะฆ่าแม่ฉันเหรอฮะหม่าม้าเดี๋ยวจะช่วยหม่าม้าเองหม่าม้าหม่าม้า
เอ้ยเอ้ย
หม่าม้า
เอ้ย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 ที่ไหนที่ไหนทำไมมันมาเอ้ยเอ้ยผีหลอกเอ้ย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 
หม่าม้า น้องไดโนเสาร์ไปหาของได้เอ้ยน้องไดเอ้ ย เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวคุณอ่ะเดี๋ยวนะน้องไดโนเสาร์บินได้
นี่ ไม่น้องไดโนเสาร์เก็บของมาให้นี่เอาเย้ย
อืม
อ่า หม่าม้าป้องกันตัวยัง
คืออะไรน้องไดโนเสาร์ไหนพูดสิอันนี้คืออะไร
<chuckles> ชุดลาพิษค่ะ
แล้วอันนี้คืออะไร
เสื้อลาพิษค่ะ
อันนี้คืออะไร
หัวลาพิษค่ะ
อันนี้อะไร
เออ
ลืมกางเกงอะเราอะ <laughs>
กางเกงลาพิษค่ะ
แล้วนี่คืออะไร
ตะหลิวค่ะเอาไว้ตีใครเหรอคะอ้าว
ทำไมรู้อ่ะ พูดไม่ถูกต้องโดนลงโทษนี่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 
ไม่ ทุกคนสวยแล้วเขาจะจับเราได้ป่าวว่าเป็นน้องไดโนเสาร์อะสวยแล้วทุกคนเฮ้ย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 
นี่ นี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นอะไรนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย่เริ่มไม่ลดเริ่มไม่ลดค่ะเออหมาม้าอย่าตีเขาสิคะหมาม้าอย่าตีหนูสิคะ
นี่ นี นี่ นี่ นี่น้องไดโนเสาร์พูดไม่ถูกน้องไดโนเสาร์ต้องโดนลงโทษนี่ไง
อ๋อ อ๋อพูดถูกแล้วพูดถูกแล้วอันนี้หัวอันนี้หัว
นี่นี่ นี่ นี่
อันนี้กางเกง
นี่ นี่
เราเลือกสาวพูดถูกแล้วค่ะฟังก่อนฟัง
นี่ อ่ะหัว
กางเกง
กางเกง
รองเท้า
รองเกิบ <laughs> รองเกิบก็รองเท้าไงภาษาเลย
ฮะ อันนี้ชุดเกิบอุ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อ
น้องไดโนเสาร์ใส่แค่นี้พอ
ค่ะทำไมคะน่ารักเหรอ
ก็ใส่แค่นี้
คิดว่าน่ารักมากมั้งเออ
ใส่ก็ได้โดนทิ้ง
โอ้ น้องเนยเฉียวใส่ได้ไหมน้องเนยเฉียวใส่ดูดิเออเฉียวจ้า
ไม่เอาโยนทิ้งละไปละบ๊ายบาย แอคเพื่อ
ฮะฮะ
แอคเพื่อ
มาม่าว่าหนูเหรอคะหรือว่าคนทำคลิป
ใช่จะทำไมว่าบอกว่าพีแอคเพื่อนอนแอคอยู่บนที่นอนอะแอคเพื่อ
โอ้โห ได้อย่างนี้ต้องเจอดีอะทุกคนนะ หมาม่าพาหนูตัดไม้หน่อยค่ะหมาม่า
เพื่อ ตัดไม่เป็นไงมีมือมีเท้าเองไม่เป็นไงฮะตัดเอง
โอ้ย หมาม่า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  หมาม่าขา
ยัง
นี่หมาม่าหมาม่าคือหนูจะให้อันนี้เอาไปเลยสร้างบ้านให้หนูหน่อย
เอาไปเลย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 
ไม่ โอเคเอาไปเลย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 ใช่สร้างบ้านสร้างบ้านฮะ
เอาไปเลย สร้างบ้านใช่ไหมสร้างบ้านโอเคได้สร้างบ้าน สร้างบ้านสร้างบ้าน
โอเคโอเคช่วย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 เดี๋ยวเขาจะ
สร้างบ้านสร้างบ้าน
สร้างสร้างสร้างโอเคโอเคสร้างสร้างโอเคโอเค
สร้าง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  สร้าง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 โอ้ยสร้าง
หมาม้าไปตีมังกรหมาม้าหมาม้าหมาม้านี่เดี๋ยวเขาจะ
เออ
โอเคหมาม้า
สร้าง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 
Ender Portal นะโอเคโอเคเอาแล้วมัน
เออ เป็น portal ดิ เอ็น portal
End Portal ใช่ปะนี่หมาม้า
สร้างบ้านสร้างบ้าน
เดี๋ยวจะช่วยพาไปตีมังกรนะนี่ไปตีมังกรเร็วๆๆหมาม้าไปไปไปหมาม้าไปตีมังกรกัน
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไป โอเคโอเคโอเคหมาม้าไปตีมังกร
ไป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  เดี๋ยว
ไปฮะฮะ
ชาติไหนจะได้ไปก่อน ตีมังกรตีมังกร
ตีมังกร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 
โอ้คุณนะตีมังกรบ่อยจังเลยเนี่ย
เออตีมังกรโอเคโอเค
ไอ้ช่องพวกเนี้ยเนี่ย
ไม่ต้องไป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 แล้วไม่ต้องไปแล้วไปไปไป
เอาเฮ้ย สร้างบ้านสร้างบ้านต่อสร้างบ้านต่อมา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 
สร้างมาสร้างมา หมาม้าช่วยกันหมาม้าช่วยกันค่ะไหนๆหนูก็มาช่วยนะกระจกค่ะหมาม้า
บ้าน ฮะเนี่ยช่วยสร้างบ้านให้สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านดูสร้างบ้าน
หมาม้ากระจกหมาม้ากระจกด้วยค่ะหมาม้า
เดี๋ยวค่อยวางเดี๋ยวค่อยวางสร้างสร้างสร้างก่อนสร้างสร้างสร้าง
สร้างกระจกวางค่ะวางค่ะหมาม้าหมาม้า
ข้างบนเนี่ยข้างบนข้างบน เออข้างบน
หมาม้าขา
บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่บันไดอยู่ข้างบนนี่
หรอมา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 
วาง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  เออวาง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 ไปวางไปวางไป
โอเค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 
นี่
เอาเลยหมาม้าหนูไม่ชอบอ่ะหนูไม่ชอบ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 
เออไม่ชอบเอ้ยได้เดี๋ยวมาช่วย
เอาเลยหมาม้า
ไม่ชอบใช่ไหมโอเคอ่ะ
เอาเลยหมาม้าเจอเลยเจอเลยหมาม้า
เอาวางวางวางให้หมดอ่ะ
อ๋อโอเคหมาม้าโอ้โห
เอาไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอ่ะ
หมาม้าหนูมาช่วยหมาม้านะทำไมหมาม้าถึงมาแกล้งหนูล่ะ
แกล้งอะไรยังไม่แกล้งอะไรอยู่
พาหนูกลับบ้านหน่อยอุ้มอุ้มอุ้ม
อันนี้นี่อ่ะให้
โอ้
มาเดี๋ยววันนี้โอเคนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกล้ง BossLP กันนะคะโดยการจะพาน้องไดโนเสาร์ที่เป็นบอสที่ BossLP แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์มาแบบไปเดินเล่นกันนะทุกคนแล้วเราก็จะหลอกให้เขาตกลาวาตายนะทุกคนโอเค
จุง
มา BossLP ลงมานี่หน่อยน้องไดโนเสาร์มานี่หน่อยน้องไดโนเสาร์
อ้ายไปร้อนร้อนร้อนเธอ
น้องไดโนเสาร์ลองลงไปใหม่สิน้องไดโนเสาร์
ลงไปใหม่ลงไปใหม่โอ๊ย
น้องไดโนเสาร์เป็นไงบ้างร้อนไหมน้องไดโนเสาร์เป็นไงบ้างอากาศตรงนั้น
แอะ
อ๋อเอาน้องไดโนเสาร์หายไปไหนแล้วอ่ะโอ้โหวันนี้เราก็จะทำการแกล้ง BossLP สำเร็จนะทุกคนโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเอาไม่ใช่อ่ะฮะ
อะไรของเธอเนี่ยเธอ
อ้าวก็จะมาปวดเขาไม่ใช่เหรอ
ก็เขาอ่ะจะพาเธอก็เขาอ่ะเป็นน้องไดโนเสาร์ไงเธอต้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงนะโอเคไหมจะได้จบๆโอเคไหมเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาบอกเลี้ยงเขาเร็วๆๆเอาเขาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ก็เลี้ยงอยู่แล้ว
โอเคทุกคนเราก็เป็นลูกของฟอสจุกฮะ
ไปเราต้องไป Nether ก่อนไป The End ก่อนไปตีมังกรกันไป
โอเคโอเค
ไป
โอเคทุกคนไปทุกคนเราก็ไปแล้วผมบ๊ายบายครับตีมังกรเรียบร้อยแล้วทุกคนบ๊ายบาย
เพลงของฉันมันทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนโปรดปล่อยความเหงาช้าช้าสู่ลมหายใจที่มีค่า แล้วก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อม